ชุมทางเสียงทองนะคะ เป็น backup ให้กับวงของสัญญาพรนารายณ์สายันสัญญานะคะซ้อนชัยเมฆวิเชียร
อ่า สอนชัยเมฆวิเชียร
แล้วเดี๋ยววันที่ สิบสี่ นี้ท่านก็จะเป็นหัวหน้าวงด้วยนะคะ
ครับ
ก็
คุณ
สำหรับหัวหน้าวงและคีย์บอร์ดค่ะ และคนทำโน้ตทั้งหมดเลยนะคะ คุณปัญญาพิษรูปพันธ์ค่ะ
ครับผม พี่สง
แตงแตงด้วยค่ะ พี่สงแตงแตงด้วยค่ะ อ่า สำหรับมือกลองนะคะ หล่อที่สุดค่ะ พี่จอร์จวรยศกองเมืองค่ะ ว้าวนะคะ มาที่เบสค่ะ คุณสุรพลสิริวัลค่ะ
เบส อ่า
เย้ แล้วก็มาที่กีตาร์นะคะ นึกว่าเป็นพระเอก พระเอกเรื่องเออบ้านสายทองนะคะ คุณเจษฎาคงสมปราดค่ะ เอาเซ่ใช่ไหมคะอ่าเรามาต่อที่ Alto Sax ค่ะ พี่ปัญญาทวีสุขค่ะ ว้าว <laughs> นะคะ ตามมาด้วย Tenor Sax ค่ะ พี่สุรินทร์กุศลส่งค่ะ อืม นะคะ พี่มีชัยมีชัยภูมิ ทรัมเป็ตค่ะ เอาเซ่นะคะ ตามมาด้วยนะคะ พี่อิสระกลิ่นเอี่ยม ทรอมโบนค่ะ <laughs> หล่อและยาวก็ต้องจากไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ percussion นะคะ คุณอัครพลภูลผลค่ะ อ่า นี่ลูก นี่ลูก ดิฉันไม่จีบ ดิฉันจีบพ่อค่ะ คุณไพบูลย์พูลผลค่ะ พ่อ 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 พ่อไม่เล่นนิดนึงเหรอคะพ่อ อ๋อ ดีหน่อยเดียวนะคะ ให้ลูก ฮะ
อ๋อ
อุ้ย ทำเป็ดอีกคนนึง
เออ
ชื่ออะไรคะคุณพี่คะ พี่สาธิตค่ะ บอกชื่อเลยค่ะ
สาธิตการเหมือนญาติครับ
อ่า พี่สาธิตนะคะ เชิญค่ะ เอาสิ อยากแล้วใช่ไหม อยากแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มเต้นกัน
ครูโอเป็นเป็นลูกชายของมือแซกที่ชื่อศักดาฟ้าประธานครับ
คะ อ๋อ
อืมอยู่มันหลายวงมากครับ
ว้าว ซึ่งซึ่งอันเนี้ยพอเราเห็นแล้วมันก็เป็นภาพที่เราประทับใจมาก
ใช่
และในวันที่ สิบสี่อะค่ะ ศิลปินแห่งชาติหลายท่านที่ที่เป็นนักดนตรีแล้วท่านล่วงลับแล้ว
ใช่
ลูกๆของท่านมากันหมดนะคะ
ครับ
เพื่อมาเล่นแทนคุณพ่อ
ครับ
อ่า เช่นคุณ
เชิงชายบัวบางสอน
ค่ะ
นะครับ
ลูกของราชาแอคคอร์เดียน
ใช่ครับแล้วก็ลูกของ
พี่มืดไข่มุกก็จะมาเล่น percussion ด้วย
ครับ
นะคะ เรามา part นี้ค่ะ กอไผ่ มีอะไรในกอไผ่นะคะ
<laughs> มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีนะคะ มีแต่คนหล่อๆเก่งๆนะคะ นำโดยศิลปินศิลปาธรค่ะ อานันต์นาคคงค่ะ ครูหน่องของเราเล่นซอนะคะ แล้วก็ในกิจกรรมนะคะ แล้วคุณหน่องก็เป็นหนึ่งในผู้จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็วันที่สิบสี่
ครับ
ด้วยดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตามมาด้วยค่ะ ลุงสารไม่ได้กล่าวไว้ แต่วันนี้ลุงสารเล่นฉิ่งและระนาดทุ้มและซอด้วยนะคะ คุณประสานวงวิโรจน์รักค่ะ ลุงสารไม่ได้กล่าวไว้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยบุรุษหนุ่มผู้มีชื่อเสียงเสน่ห์ทั่วแดน แต่ตอนที่แดนเซอร์ออกมาหนูไม่เห็นสายตาอาจารย์อยู่ตรงอื่นเลยนะคะ นอกจากน้องๆของหนูนะคะ ร้อยเอกสมนึกแสงอรุณ วันนี้จะเล่นทั้งขลุ่ยและแคนค่ะ
ขาดแคลน
เนี่ยเนี่ยแล้วไปนี่นี่คือแค่เจ็ดท่านนะคะ เดี๋ยววันที่สิบสี่นี้อีกเท่าหนึ่งเลยนะคะของกอไผ่ เพราะว่าแตกกอไปเยอะแล้วนะคะ แตกไปทั่วโลกเลย
วันนี้อันนี้อาจารย์บอกว่านี้วันนี้ขาดแคลน
<laughs> ค่ะ ขาดแคลนแคลน
ไม่มีไม่ขาดแคลนอยู่
ขาดแคลนมีมีอยู่ข้างหลังนะคะ
อ๋อไม่ขาดไม่ขาด
ตามมาด้วยอ๋อเอาเอาเอาแคนนิดนึงด้วยค่ะ
โอเค
เขาเป่าดีกว่าไหม
อ๋อเออ
เอาเอาสักหน่อยก็ได้
อ่าสักหน่อยสักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวคนเป่าจริงๆเขาจะอายหมด
อ่าอันนี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะนะคะ ต่อไปก็ขวัญใจดิฉันมากๆนะคะ
หืม
คือเป็นเครื่องดนตรีไทยที่เวลาฟังแล้วจะหลงรักนักดนตรีที่สุดเลย นั่นคือ
ครับ
เปิงมางนะคะ คุณเกรียงไกรวริวรีรัตน์ค่ะ เออ
พอเปิงมางขึ้นก็นึกถึงเพลงลูกทุ่งเพลงอะไร
นะ ก็นั่นแหละที่หลายเพลงเลยนะคะคือ
หลายเพลง ครั้งหนึ่งหน้าเท้าสุรนารี
เนาะหลายๆอย่างเลย
ถอนคำสาบาน
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ ระนาดเอกค่ะนะคะ เสียงเบาๆเขาหล่อนะคะ คุณโชติพัฒน์วุฒิหทัยโชติค่ะ กรี๊ดสิคะรออะไร <laughs> นะคะ แล้วก็ last but not least ค่ะนะคะ ท้ายสุด แต่ไม่สุดท้ายนะคะ อาจารย์ธีรชีพไกรธีรางกูลค่ะผอ.นะคะก็จะเป็นพิณนะคะ
คุณลาลี่
แล้วเดี๋ยวจะจะเล่นแคนที่อาจารย์สมนึกบอกว่าอย่าเป่าเดี๋ยวเขาอาย
โอ้
เป็นไงล่ะคะ ไม่ได้ถือแคนเองด้วย ว้าว เป็น